สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ วันนี้อยู่ที่ร้านลาวก้ากันชนเหล็กนะครับอำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้จะพามา รีวิวเจ้า Revo Revo Cab นะครับ ปีล่าสุดเลยปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ต้องขอบคุณลูกค้าจากกาฬสินธุ์มากๆครับผม วันนี้เข้ามาติดตั้งโรบาร์งานตามสั่งนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งไว้นะครับ สั่งไว้น่าจะสองอาทิตย์แล้ว ช่างทำไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะครับ โรบาร์ตัวนี้เป็นงานสั่งทำสำหรับ รถแคปนะครับ ความยาวอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบเซนพร้อมด้วยถาดแร็คนะครับ งานติดตั้งของทางร้านก็จะใช้น็อตรีเวทนะครับ สำหรับงานสั่งทำของที่ร้านทางร้านแถมน็อตสแตนเลสเบอร์สิบเจ็ดให้นะครับ สวยงามนะครับ ใช้กันไปยาวๆ ลูกค้าท่านใดสนใจอุปกรณ์ตกแต่งรถสไตล์ออฟโรดติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด ครับ สวยงามลงตัวนะครับ ความสูงก็เสมอกับหัวเก๋งนะครับ ไม่มีเกินออกไปนะครับ ส่วนแหลกก็เป็นทรงของทางร้านออกแบบเองนะครับผม สวยลงตัวแบบนี้ลูกค้าติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ